สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่า เป็นเรื่องราวของสถานที่แห่งหนึ่งที่มีอยู่จริง อยู่ในตำบลเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง อาจจะมีการแต่งเติมเรื่องราวและตัวละครขึ้นมาเล็กน้อย เพื่อความสนุกและตื่นเต้นในการฟัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องเล่าข้างกองไฟค่ำคืนนี้เสนอเรื่องตำนานหลอน อ่างเก็บน้ำห้วยหินลาด
ในตำบลเล็กๆ แห่งหนึ่งของจังหวัดมุกดาหาร มีอ่างเก็บน้ำที่ชื่อว่า ห้วยหินลาด อยู่ลึกเข้าไปหลังหมู่บ้านเก่า ซึ่งผู้คนอาศัยอยู่กันไม่มากนัก รอบอ่างเงียบสงัด มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นรกครึ้ม บางจุดมีหมอกบางๆ ลอยปกคลุมผิวน้ำยามเช้า และเมื่อถึงยามค่ำคืน สายน้ำแห่งนี้มักเงียบจนผิดธรรมชาติ ราวกับมีดวงวิญญาณบางสิ่งซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำนิ่งนั้น
ชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่า อ่างห้วยหินลาดไม่ใช่อ่างเก็บน้ำธรรมดา แต่เป็นที่อยู่ของเจ้าที่หรือพญานาค ที่เฝ้ารักษาสายน้ำและผืนดินแห่งนี้ บางคนว่าที่นี่เป็นทางผ่านของพญานาคสายหนึ่ง ที่เคยขึ้นมาจากแม่น้ำโขง เมื่อครั้งอดีตก่อนที่จะมีการขุดอ่างเก็บน้ำเสียอีก
หลายสิบปีก่อนมีเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น เมื่อมีคนจมน้ำตายถึง3ศพในเวลาไล่เลี่ยกัน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คนในหมู่บ้านเริ่มหวาดกลัว จนกระทั่งวันหนึ่ง ร่างทรงพญานาคของหมู่บ้านได้ทำพิธีเชื่อมต่อสื่อสารกับเจ้าที่ในบึง และกล่าวออกมาด้วยเสียงที่เปลี่ยนไปว่า ที่นี่ยังไม่ครบ5ศพ เจ้าของบึงจะเอาอีก2ศพ เมื่อได้ยินดังนั้น ผู้คนพากันขนหัวลุก ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อ่างน้ำอีกเลย ยิ่งเวลากลางคืน ยิ่งไม่มีใครย่างกลายเข้าไปแม้แต่ก้าวเดียว แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่เชื่อ
คืนหนึ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาว สมจิต ชายวัยกลางคนที่ชอบหาปลาและดักกุ้งแถวนั้น มักพูดกับเพื่อนว่า เรื่องผีน่ะ มันก็แค่ลมพัดน้ำไหว เขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้น คืนนั้น สมจิตแบกอุปกรณ์ตกปลามาที่อ่างห้วยหินลาด เขามาถึงราวๆ4 ทุ่ม แสงไฟฉายในมือส่องสะท้อนกับผิวน้ำที่นิ่งสงบ ราวกับแผ่นกระจกเงา เสียงกบเขียดร้องระงมเป็นระยะ เขาโยนเบ็ดลงไป แล้วนั่งรออยู่บนโขดหินใกล้ตลิ่ง มีเพียงแสงไฟหัวติดหมวกส่องเป็นวงเล็กๆอยู่ตรงหน้า ความเงียบสงัดปกคลุมอยู่รอบตัว
เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง สมจิตเริ่มง่วงตา พอจะลุกขึ้นยืดเส้นยืดสาย เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระโดดน้ำ
เขารีบส่องไฟไปทางเสียงนั้น แต่ไม่มีอะไรเลย ผิวน้ำเรียบสนิท ไม่มีคลื่น ไม่มีฟอง ไม่มีแม้แต่เงาไม้ไหว สงสัยปลาใหญ่กระโดด เขาพึมพำกับตัวเองพลางยกเบ็ดขึ้นมาตรวจดูเหยื่อ แต่ยังไม่ทันขยับนั่งดี เขาก็ได้ยินเสียงคล้ายคนกำลังเล่นน้ำดังขึ้นมาอีก
สมจิตเริ่มรู้สึกขนลุก เขาหันไปมองรอบๆ เหมือนมีลมเย็นพัดเฉียดต้นคอ แล้วจู่ๆ เสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงก็ดังแว่วลอยมาตามลม แล้วก็มีเสียงพูดมาเบาๆ
มาหาปลาเหรอคะ
เสียงนั้นอ่อนหวาน แต่เย็นเยือกจนเขาสะดุ้งสุดตัว เขาหันขวับไปทางด้านหลัง ไฟฉายส่องไปเห็นเพียงต้นกกโยกเบาๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ใครน่ะ เขาตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ เหมือนมีบางอย่างค่อยๆลอยอยู่กลางบึง แล้วเขาก็เห็น เงาร่างหญิงสาวผมยาว ลอยอยู่กลางน้ำในแสงจันทร์สีขาวนวล ผิวเธอซีดราวกับศพที่แช่น้ำมานาน สมจิตตาโต รีบคว้าไฟฉายส่องไปเต็มแรง แต่ในพริบตานั้น ร่างนั้นกลับหายไป เหลือเพียงวงน้ำวนขนาดเล็ก หมุนอยู่กลางอ่าง ก่อนจะค่อยๆสงบลง
สมจิตรีบเก็บของและเดินกลับอย่างลนลาน แต่ไม่ทันจะถึงตลิ่ง ก็ได้ยินเสียงน้ำหยดอยู่ข้างหลัง เหมือนมีใครเดินตามมา หยดน้ำร่วงลงพื้นทีละแมะ ทีละแมะ เขากลั้นใจหันกลับไปมอง เห็นหญิงคนเดิมยืนอยู่ริมตลิ่ง ห่างออกไปไม่ถึง3 เมตร ผมยาวปิดหน้า เสื้อผ้าเปียกโชก น้ำไหลย้อยจากปลายผมลงสู่พื้นดิน เธอยกมือช้าๆ แล้วพูดเสียงแผ่วขึ้น
จะรีบไปไหน
สมจิตแทบจะหัวใจวาย เขาทิ้งของทุกอย่าง วิ่งไม่คิดชีวิต กลับเข้าหมู่บ้านจนถึงบ้านตัวเองโดยไม่เหลียวหลัง พอรุ่งเช้า เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง และสาบานว่าจะไม่กลับไปที่อ่างนั้นอีก แล้วหลังจากนั้น สมจิตก็ฝันถึงผู้หญิงคนนั้นตลอด ฝันว่าจะพาไปอยู่ด้วย แล้วคืนหนึ่ง สมจิตเข้านอน แล้วฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอีก แล้วสมจิตก็หลับไปเลย ไม่ตื่นขึ้นมาอีก ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ไหลตาย หลังจากคืนนั้น ชาวบ้านเริ่มพูดกันอีกครั้งว่า เจ้าที่ที่ห้วยหินลาดคงเอาไป ศพที่สี่แล้ว เหลืออีกหนึ่ง ไม่มีใครกล้าแตะต้องสายน้ำนั้นอีกเลย โดยเฉพาะยามค่ำคืน แม้แต่เสียงกบเขียดก็เหมือนจะเงียบหายไปจากรอบบึง ราวกับทุกชีวิตรอบนั้นต่างรู้ดีว่า บางสิ่งใต้ผืนน้ำยังคงรอศพที่ห้าอยู่เสมอ ซึ่งนี่แหละครับคือเรื่องราวหลอนๆของอ่างเก็บน้ำห้วยหินลาดในจังหวัดมุกดาหาร ในตอนกลางวันก็ยังพอมีคนไปอยู่บ้าง แต่ก็น้อยมากๆ ทั้งที่เป็นสถานที่ที่สวยมากบรรยากาศดี แต่ตอนกลางคืนไม่มีใครกล้าเข้าไปเหยียบพื้นที่แห่งนั้นเลย แม้แต่ตอนกลางวันยังแทบไม่มี แต่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเพราะทำให้น้ำและพื้นที่นั้นดูสะอาด ไม่มีขยะจากฝีมือมนุษย์ น้ำก็ใส ปลาก็เยอะ ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ นี่แหละครับ เมื่อไม่มีมนุษย์เข้าไปยุ่งเกี่ยวแถวนั้นมากนัก ธรรมชาติจึงยังคงความงดงามอยู่ วันนี้เรื่องเล่าข้างกองไฟขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ